สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC คนรักพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ พระบ้านเก่าเก็บงัดเซฟมาแบ่งปันครั้งที่ 7 นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID ไลน์ 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ วันนี้นะครับก็เดินทางไปเช่าพระในตัวเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ พี่นะได้ของดีทีเด็ดมาเยอะเลยนะครับ พี่วันนี้นะครับมาแบ่งปันกันนะครับนะ ฝากพี่ๆ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกเลยพี่นะครับ รายการแรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเจียมนะครับ เป็นเหรียญพร้อมตะกรุดเลยนะพี่นะนะครับ เป็นเหรียญพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเจียมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่นะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเจียมจังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่นะครับ เหรียญสวยๆเหรียญเก่าๆเลยพี่นะครับ พระบ้านๆเลยพี่ดูครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเจียมนะครับ พร้อมตะกรุดเลยนะพี่นะ พร้อมตะกรุดเลยนะครับ นี่ตะกรุดหลวงพ่อเจียมนะครับ มีรอยจานนะครับนะ ด้านในมีรอยจานนะครับนี่ครับ ชุดนี้เอา 1,000 บาทนะครับ เอา 1,000 บาทนะพี่นะประเดิมเลยรายการแรกนะครับ ต่อมารายการที่2นะครับ นี่รายการที่2นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาบุญนาคนะครับนะหลวงปู่ศรีวัดเขาบุญนาคนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยๆเหรียญเก่าๆเลยพี่ดูครับ นี่ครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ พี่นะครับ นี่ครับนี่วัดถ้ำเขาบุญนาคหลวงปู่ศรีนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่งนะพี่นะนี่ครับ วัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ พี่นะครับ หลวงปู่ศรีนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ พี่เหรียญนี้เอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปี 24นะครับ ปี 24นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าไหลจุดนะครับนะนี่ครับไหลจุดนะครับบล็อกมีบอลนะครับ พี่นะเขาเรียกมีบอลนะครับนะนี่ครับสวยๆเลยพี่ๆนะครับ ปู่ทวดปี 24นะครับ ปู่ทวดปี 24นะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ นี่พี่ๆองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ หลวงปู่ทวดปี24เอา 1,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับพี่นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆดูครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับพี่นะเหรียญหล่อนะครับ เก่ามากเลยนะครับพี่ๆนะครับเก่ามากเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับพี่นะดูครับ เก่าจริงเลยนะครับพี่นะองค์นี้เก่าจริงๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อโบราณนะครับ องค์นี้เอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 นะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อพรมสีหน้าหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับมีแป้งเจิมเดิมๆเลยนะครับ มีแป้งเจิมเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับมีแป้งเจิมเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อพรมสีหน้าหลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะครับ นี่ครับพระจะตอกโค้ดอยู่บริเวณนี้นะครับนะเป็นโค้ดตัวคล้ายๆชอช้างนะครับนะ นี่ครับอยู่มุมนี้นะครับ นะครับมีแป้งเจิมเดิมๆเลยพี่นะด้านหลังก็มีนะครับเป็นรอยเจิมนะครับ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับนะนี่ครับ เหรียญพรมสี่หน้าเอา 1,000 บาทนะครับเหรียญพรมสี่หน้าพร้อมเลี่ยมแล้วนะครับพี่ เอา 1,000 บาทมีแป้งเจิมเดิมๆด้วยนะครับ นี่ครับเหรียญมีแป้งเจิมด้วยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ ปี14นะครับเหรียญชนมายุครบ6รอบนะครับ นี่ครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับพี่นะเหรียญเก่าเก็บพระบ้านๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญนี้นะครับสวยๆเลยพี่ๆนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ปี14นะครับปี14นะครับ สวยนะครับพี่นะเหรียญสวยๆเลยนะครับวันนี้นะครับพี่ติดตามรับชมเลยนะครับ อย่าพลาดโอกาสเลยนะครับวันนี้นะครับ อย่าพลาดโอกาสเลยนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ เหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ปี15นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี15นะครับพี่นะครับดูเนื้อนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่นะสมุทรสาครนะครับ นี่ครับโอ้โหเขาเรียกเหรียญอะไรนะเดี๋ยวนะ เรียกเหรียญเจ้าทุยหรือเปล่าพี่นะใช่ไหม เนี่ยปี15อายุ70ปีนะครับ หลังยันตะกร้อนะครับมีวงเดือนด้วยนะครับพี่นะครับโอ้โหสวยๆเลยครับ นี่ เหรียญปี15นะครับเหรียญปี15หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ นี่ครับพระสวยนะครับพี่นะพระสวยนะครับ ขายตามสภาพนะครับพี่นะขายตามสภาพนะครับ ต่อมาครับเป็น ดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ครับดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ครับรุ่นดวงเศรษฐีเสาห้านะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับพี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับสวยๆเลยครับ เอา 1,000 บาทนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับองค์นี้ครับเป็น เขาเรียกว่า พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์วันทานะครับพี่นะครับพิมพ์วันทานะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์วันทานะครับโอ้โหแล้วพี่ดูเนื้อเลยพี่ เก่าถึงยุคนะครับพี่นะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท พิมพ์วันทาเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ เป็นของวัดระฆังนะครับของวัดระฆังนะครับ พี่ดูเลยครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นะครับเก่าถึงยุคนะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับพี่ นะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดหนองพระองค์นะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดหนองพระองค์นะครับปี19นะครับ นี่พระคัดสวยนะครับพระสวยๆนะครับ นี่ครับขายตามสภาพครับพี่นะสภาพสวยนะครับ ราคานี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับพี่นะแต่ต่อรองได้นะครับพี่นะครับ นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดใหม่หนองพระองค์นะครับพี่นะ นะครับวัดใหม่หนองพระองค์นะครับพี่นะครับ พระครู สุตาธิการนะครับหลวงพ่อ ทองอยู่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับพี่นะครับ พระเกจิท่านนี้นะครับนะประวัติเล่าขานกันนะครับโอ้โห สามารถดับดาวได้นะครับพี่นะดาวอยู่บนฟ้าเนี่ยนั่งสมาธิสามารถดับดาวได้นะครับมีภาพถ่ายชัดเจนนะครับพี่นะว่ามีการหลักฐานชัดเจนครับว่า หลวงปู่เนี่ยวันนั้นนะครับสามารถดับดาวได้จริงๆนะครับพี่นะครับ รุ่นนี้เอา 1,000 บาทนะครับพี่ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์ปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะเก่าถึงยุคนะครับพี่นะครับ เนี่ยครับพระบ้านเนี้ยส่วนใหญ่เล่นพระแนวนี้เลยนะครับนะเป็นแนวพวก พระ ก่อนปี 2500 ขึ้นมานะครับนะ ปี 2500 ขึ้นมานะครับนะซึ่งเป็นพระเกจิยุคหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสุดอะไรเงี้ยนะครับ เป็นรุ่นแบบว่า เขาเรียกว่าพระที่มีการสร้างหลังจากปี 2500 นะครับนะ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ก้านโพนะครับนะก้านโพหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ นะครับดูครับ นี่นะครับก้านโพหลวงปู่โต๊ะเก่าถึงยุคนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทเก่าจริงเลยนะครับพี่นะเก่าจริงๆนะครับ นี่ครับเอา 1,000 บาทนะครับ นี่ หลวงปู่โต๊ะนี่ครับก็มีนะครับนะ เดี๋ยวไปคู่กันเลยนะครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะปี 17นะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะปี 17ผิวยังแดงอยู่เลยนะพี่นะครับ ผิวยังแดงอยู่เลยนะครับพี่นะนี่คือสภาพเก่าเก็บเลยนะครับ เนี่ยผิวยังแดงอยู่เลยพี่นะครับผิวเดิมๆแดงๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับปี 17นะครับพี่นะปี 17นะครับ สวยนะครับพี่นะเหรียญยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่ครับเหรียญยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับพี่ดูนะครับผิวยังสวยอยู่เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับเห็นไหมครับนี่ เป็นรอยจานอักขระยันต์นะครับ ของหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ นี่ครับรอยจานนะครับเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ครับสมเด็จหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ทุกรายการเลยพี่นะครับเปิด 1,000 ต่อได้ทุกองค์ครับพี่นะครับ นะครับ ต่อมาเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกนะครับพี่นะนี่ครับด้านข้างเขียนว่าสำรวยนะครับ นี่พระครูสุนทรธรรม นิวิทย์นะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับพี่นะครับ นี่ครับที่ระลึกงานฉลองสมณศักดิ์วัดตะโกนะครับ ปี13ครับ18 เมษายนปี13ครับพี่นะครับ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับพี่นะเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นแรกนะครับ ปี13นะครับเหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะพี่นะพร้อมเลี่ยมมาแล้วนะครับ ต่อมาครับองค์นี้ครับเป็นขุนแผนนะครับขุนแผน หลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่มนะครับหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่มปี42นะครับ นี่ครับเป็นขุนแผนหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ครับขุนแผนหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่มปี42นะครับพี่นะ หลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่มกับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเนี่ยคนเดียวกันนะครับ เป็นองค์เดียวกันนะครับนะหลวงปู่หมุนท่านสร้างสองวัดนะครับ สร้างที่วัดบ้านจานนะครับแล้วก็ ที่วัดป่าหนองหล่มด้วยนะครับพี่นะ วัดป่าหนองหล่มถ้าจำไม่ผิดอยู่เพชรบูรณ์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่วัดป่าหนองหล่มอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับเป็นขุนแผนนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ ปี2542นะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ เหรียญนั่งพานหลวง ปู่ คูณนะครับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับเก็บได้นะครับพี่นะพระผมวันนี้นะครับ สวยๆนะครับนะส่วนใหญ่เป็นพระใหม่นะครับนะ พระใหม่เขาเรียกว่าพระที่สร้างหลังจากปี 2500 นะครับนะ ปีลึกอยู่นะครับนะอันนี้ปี37นะครับปี37หมายเลขโค้ดมีนะครับองค์นี้ หมายเลข115นะครับ115นะครับงวดนี้นะครับนะ115นี่ครับ เหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะครับพี่นะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ สวยมากเลยนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่นะ เลข115องค์นี้นะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อนวะเก่าไม่ทราบที่เลยพี่นะครับ นี่มีกิ่งอยู่ด้านล่างด้วยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อนวะเก่านะครับพี่องค์นี้นะเก่านะครับ นี่พระปิดตาเนื้อนวะเก่ามากเลยครับพี่นะครับ เก่ามากเลยครับพี่นะครับ ปิดตาเนื้อนวะนะครับนี่ด้านล่างเนี่ยมีกิ่งนะครับ เหมือนจะมีกิ่งนะนี่นะครับมีกิ่งนะครับ อุดกิ่งนะครับแล้วก็มีรอยปิดกิ่งนะครับเป็น สัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะด้านล่างเนี่ยครับ นี่ครับเป็นเนื้อนวะด้วยนะครับพี่องค์นี้เอา800 บาทนะครับองค์นี้เอา800 บาทนะครับเนื้อนวะด้วยนะครับ ต่อมาครับนี่ นะครับองค์นี้เก่ากึกเลยครับพี่นะครับ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่นะท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับโหเก่าเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะครับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับปี2485นะครับพี่นะ2485นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับรุ่นแรกนะครับพี่นะรุ่นแรกนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกปี20นะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกปี2520นะครับพี่ นะครับเหรียญนี้มีรอยจานนะครับพี่นะมีรอยจานนะครับ เห็นไหมพี่นะครับนี่มีรอยจานนะครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับนี่ปี2520นะครับ นี่ครับ เหรียญสวยๆเลยนะพี่ๆนะมีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับพี่นะเหรียญนี้นะครับเอา 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับ นี่ครับต่อมาครับเป็นเหรียญ รุ่น เงินขวัญถุงเสาห้าปี12นะครับ พระครูวิบูลย์วชิรธรรมนะครับ หรือว่าเหรียญหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ นี่ครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับเป็นพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับพี่นะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับพี่นะครับ นี่ครับปี12นะครับปี12นะครับ นี่ครับพระเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่นะนี่ครับ หลวงพ่อสว่างปี12นะครับเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ต่อมาครับพี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญปาปิโดนะครับ เหรียญปาปิโดหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ เรียกสั้นๆว่าเหรียญยืนนะครับพี่นะบล็อกวงเดือนนะครับองค์นี้บล็อกวงเดือนเลยนะครับ นี่ครับพื้นที่เขาเรียกว่าเหรียญปาปิโดนะครับพี่นะ พื้นที่เขาเรียกเหรียญปาปิโดนะครับ เก่ามากเลยนะพี่นะเก่ามากเลยครับพี่นะครับ เหรียญนี้นะครับพี่นะเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เอา800 บาทนะครับเหรียญนี้800 บาทนะครับเหรียญปาปิโดนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส บล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือนเลยนะครับ เอา800 บาทนะครับ ต่อมาครับอันนี้มาพร้อมตลับพุกเลยนะพี่นะมาพร้อมตลับพุกเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับพ่อปานขี่นกนะครับพี่นะ พ่อปานขี่นกมีขี้ยุงด้วยนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ยก็เรียกขี้ยุงนะครับ พ่อปานขี่นกมาพร้อมตลับเลยนะครับเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ นี่ครับ นี่พ่อปานขี่นกนะครับพี่ นี่ครับตลับใบนี้400นะครับพี่นะนี่ซื้อใหม่400นะครับ ใส่หลวงพ่อปานได้นะครับ นี่ครับ ดูครับ เก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับดูครับโอ้โห หลวงพ่อปานองค์นี้พร้อมตลับนะครับ 1,500 บาทนะครับ พร้อมตลับพุกนะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อมาครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับพี่องค์นี้นะครับ มาแล้วนะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับองค์นี้ครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เนื้อมีเม็ดแร่เลยนะครับพี่นะเนื้อมีเม็ดแร่นะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆนะครับตะเข็บข้างสวยๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ ดูครับพี่นะครับ เป็นรูปหล่อยอดนิยมรุ่นแรกนะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนี่ยครับโอ้โหสุดสวยเลยนะครับพี่ๆนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นพระเก็บเก่าเป็นพระมรดกเขานะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นพระมรดกเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับมีเนื้อแร่อยู่มุมปากด้วยนะครับพี่โอ้โหองค์นี้สวยมากนะครับ นี่ครับอันนี้เก็บเก่ามาเลยนะครับถือว่าเป็นพระในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ ดูเนื้อมวลสารครับพี่โอ้โหเนื้อทองเหลืองนี่ เก่ามากเลยนะครับพี่นะเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระ หลวงพ่อเงินที่ หล่อได้สวยงดงามมากๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับตั้งไว้ที่ 8,000 บาทนะครับองค์นี้ตั้งไว้ที่ 8,000 บาทนะครับ ต่อมาครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ กุวัดพนมลอกนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ กุวัดพนมลอกนะครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าวัดขายกันอยู่ 4,500 5,000 นะครับ หน้าวัดขายกันอยู่ 4,500 5,000 นะครับพี่นะครับ องค์นี้เป็นพระกุพนมลอกนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับมีอายุเก่าเกือบ100 ปีเลยนะครับพี่ นะครับเก่าเป็น100 ปีเลยนะพี่นะครับองค์นี้นะครับ กุวัดพนมลอกนะครับพี่นะครับ นี่ครับองค์นี้เอา 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดใหญ่นะครับพี่นะหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่เลยนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยเป็นหล่อนะครับหล่อฉอชิ่งนะครับ เป็นการหล่อฉอชิ่งแบบนี้นะครับพี่นะแล้วเนื้อหาเก่ามากเลยครับพี่ดูครับ เนื้อมวลสารที่ยังไม่ลงตัวนะครับเห็นไหมนี่ ก็เป็นสีทองแดงสีทองเหลืองแบบนี้นะครับเป็นการหล่อหลอมนะครับพี่นะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เอา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทนะครับต่อมานะครับ เป็นพระปิดตาเก่าเลยนะพี่นะโอ้โห นี่ครับเป็นพระปิดตาเก่าเลยนะพี่นะ นี่ครับ ดูนะครับพี่ๆนะครับเก่าจริงจังเลยนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับปิดตาเก่าจริงจังเลยนะครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับปิดตาเนื้อเก่ามากนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับพี่มีรอยจานด้วยนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวมีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห พระเก่าเก็บในแกะแทบไม่ออกเลยนะพี่นะ นี่ แข็งติดเลยนะครับพี่นะนี่ นี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวรุ่นแรกหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับมีรอยจานนะครับพี่นะเหรียญนี้มีรอยจานนะครับ โอ้โหมีรอยจานเข้มขลังมากเลยนะครับพี่นะครับ นี่ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับนี่ โอ้โหดูครับนี่ เหรียญหล่อหลวงปู่ทุไม่ใช่ เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเหรียญนี้เอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 นะครับ ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับพี่นะครับ โอ้โหหล่อเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาฐานสูงนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับพี่นะครับดูครับ องค์นี้เอา 1,500 บาทนะครับพิมพ์ขี้ตาฐานสูงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ครับเป็นล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นพระล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะครับ มีโค้ดนะพี่นะเดี๋ยวนะหมุนดูหมุนดูนะครับนี่ นะครับมีโค้ดนะครับพี่นะครับ ตรงที่เขาตอกไปเนี่ยยุบลงมาเลยนะครับพี่นะการตอกโค้ดที่แรงนะครับนะนี่ นะครับ การตอกโค้ดที่แรงนี่ด้านนี้นี่คือแบบยุบลงมาเลยนะครับพี่นะ นี่ครับตอกโค้ดนะครับพี่นะเป็นล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับล้อแม็กนะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ หลวงปู่ภูนะครับหลวงปู่ภู นี่ครับพิมพ์แขนหักศอกหลวงปู่ภูนะครับ นี่ครับใช้มวลสารวัดระฆังนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จแซยิดนะครับปี2482นะครับ หลวงปู่ภูนะครับ นี่ครับสวยมากนะพี่นะ นี่ครับสวยมากเลยนะครับพี่นะหลวงปู่ภูนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับพี่นะ 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเขาเรียกเหรียญชนะจนนะครับพี่ เหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ หมายเลข800นะครับ หมายเลข800นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ชนะจนนะครับ นี่ครับเหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยนะครับ ปี56นะครับพี่นะปี56นะครับ นี่ครับเหรียญนี้เอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญพรมสี่หน้านะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพี่ นี่ครับ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับปลุกเสกนะครับพี่นะครับ มีรอยจานนะครับพี่นะ มีรอยจานนะครับ เนี่ยมีรอยจานนะครับพี่นะ นี่มีรอยจานหลวงปู่ดู่นะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ เป็นเหรียญพรมสี่หน้าเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับพี่นะ นี่ครับเหรียญนี้เลยนะครับพี่นะ เป็นเหรียญ ปีเถาะ30นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญปี30นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญจตุคามรามเทพนะครับ เป็นเหรียญสแตมป์จตุคามรามเทพนะครับ ปี30นะครับ นี่ครับแบ่งปันนะครับ องค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับ ปี30นะครับพี่นะจตุคามรามเทพนะครับ ตอนนี้กำลังแรงเลยนะครับพี่ นะครับกำลังขึ้นนะครับนะ หลังจากที่ลงมาเป็นเวลา10 กว่าปีนะครับนะ หลังจากที่ลงมา10 กว่าปีนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นนะครับนะนี่ครับเหรียญนี้ 1,000 บาทนะครับพี่นะครับ ฝากช่องทางนะครับพี่นะ096นะครับ902 6829นะครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือแอดไลน์นะครับ0967240203นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีนะครับ สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ มาปิดพระหรือสั่งจองพระวัตถุมงคลกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ